วันนี้เราอยู่กับเกม The Count Lucanor กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายที่ยากจนนามว่า ฮันส์ เขาหวังว่าเขาจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาอยากจะไปสำรวจโลกกว้าง หาสมบัติ แล้วก็เข้าไปที่ปราสาท เพียงก็เถอะ พ่อของเขาจากไปในสงครามแล้ว แต่วันนี้ฮันส์ก็มีความสุขจริงๆ เพราะนี่คือวันเกิดสิบขวบของเขา แม่ ผมกลับมาแล้ว วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้แน่นอน วันนี้วันเกิดของลูก สุขสันต์วันเกิดนะ ครับ ไหนของขวัญวันเกิดผมล่ะ เออ จะเป็นของเล่น โอ้ฮัน ลูกรัก เราไม่มีเงินพอนะ ตั้งแต่ที่พ่อของลูกไปออกไปสงคราม แต่ทำไมอ่ะ วันนี้วันเกิดผมนะ แล้วมีขนมไหมอ่ะ แม่ขอโทษนะลูก วันนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ นั่งบนโต๊ะนะลูก โอ้ย ผมเบื่อเต็มทีแล้ว เด็กทุกคนในหมู่บ้าน มีทั้งของขวัญ ทั้งขนมในวันเกิดของพวกเขา โอ้ฮันส์ ผมเบื่อกับบ้านนี้ ผมเบื่อที่ไม่ได้รับของเล่น ผมเบื่อที่ไปอยู่ในกระท่อมรูหนู ผมเข้าใจแล้วตอนนี้ว่าทำไมพ่อไม่กลับมาสักที โอ้โห ฮันลูกจะไปไหนน่ะ ผมจะไปแล้ว ผมสิบขวบแล้ว ผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฮันได้โปรดเถอะ ผมจะไปหาอนาคตข้างนอก และผมจะไม่กลับมาอีก ผมจะไปเป็นนักสำรวจ หรืออะไรที่ดีกว่า และผมจะไปเป็นเจ้าชายในปราสาท ลาก่อน เฮ้ย ฮันส์เดี๋ยว ลูกจะไปจริงๆเหรอ ลูกยังเด็กเกินไปนะ ลูกน่าจะ เอ๊ะตัวเองโตกว่านี้ก่อนนะ ลูกเพิ่งจะสิบขวบเอง ข้างนอกมันลำบากกว่าที่คิดนะ ป่ามันก็อันตรายซะด้วยสำหรับลูก ผมไม่สน ผมจะแข็งแกร่งขึ้น และผมจะเอาชีวิตรอดคนเดียวในป่า ถ้าลูกอยากจะไปจริงแล้วก็ แม่มีบางอย่างจะอาจจะช่วยลูกได้ ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณน่ะ อ่าไม้เท้านี่คือมรดกจากคุณปู่ และแม่แน่ใจว่ามันจะช่วยลูกในการผจญภัย คุณได้รับไม้เท้า และนี่คือเงินทั้งหมดที่พวกเรามีอยู่ อ่าเอาไปใช้ให้คุ้มค่านะ ได้รับเหรียญมาสามเหรียญ และสุดท้ายนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่พวกเรายังมี เอาไว้เป็นเสบียงนะลูก ชีส แล้วก็มีเท่านี้แหละ แม่ไม่มีอะไรอื่นให้ลูกแล้ว ฮันส์ ได้โปรด อย่าออกจากเส้นทางนะลูก แล้วก็เป็นเด็กดีนะ จำเอาไว้ แม่จะรออยู่ตรงนี้เสมอ รอที่ลูกกลับมา ในการที่สำรวจของที่น่าสนใจ กดใช้ตัวเอง โอเค เจ้าหมาน้อย สปีโด ฉันไม่สามารถเล่นกับแกได้อีกแล้ว ฉันจะไปเอาผจญภัยเหมือนกับพ่อของฉัน อ่าบางทีฉันจะอาจจะมาตั้งนาน ฮะ กระดูกแกไปไหนอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหารอบๆเลยนะ วิ่งได้ไหมอ่ะ โอเค กระดูกสปิเกอร์ มาแล้ว นี่กระดูกเจ้า ในการที่จะให้กระดูกเขา ฉันควรเปิด inventory ก่อน แล้วก็สวมใส่มัน แล้วฉันเปลี่ยนด้วยความรวดเร็วโดยเปิดการกดหนึ่งและสอง R กดตัว R ก็เลือก นี่ อ้าว นี่ สปิเกิล กระดูกของเจ้า อ่า เป็นเด็กดีนะ ดูแลแม่ด้วยตอนที่ฉันไม่อยู่นะ โอเค จัดไป อืม ดูซิตรงนี้มีตัว X ด้วย ฉันคิดว่าว่ามีอะไรอยู่ใต้ต้นไม้นะ โอ้ไงเราได้ลูกอมมาเพิ่ม แล้วเราก็ต้องเดิน เดินไปตามเส้นทางนี้ ไปเข้าลูทนอ ไหนป้าย แฮงแมนวูด ชื่อไม่มงคลเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเราไปทางนี้ซิ ทางนี้จะเป็นทางไปหมู่บ้าน แต่มันค่อนข้างน่าเบื่อเลย ฉันจะไปผจญภัย โอเคเนาะไปทางนู้นก็ได้ ตรงไปตรงไป อ้าว ติดต้นไม้ อืม เอาคุณยาย โอ้ หนุ่มน้อย เธอมาทำอะไรที่นี่คนเดียวล่ะ ป่านี่มันอันตรายนะสำหรับหนู อ้าว ผมโตแล้วน่ะ ผมอายุสิบขวบแล้ว ฮ่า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 เป็นหนุ่มแล้วเหรอเนี่ย เธอสามารถช่วยอะไรฉันได้ไหมล่ะ อ่า มีอะไรเหรอครับ เออ ฉันกำลังไปที่ตลาดของหมู่บ้านนะนะ เพื่อจะขายเจ้าหมูตัวนี้ แต่ไม้เท้าฉันติดอยู่กับหินแล้วมันก็หัก เออ ฉันต้องการอะไรที่ช่วยเดินนะนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำไงดี ถ้ามันมืดแล้วนะ บางทีถ้าเธอมีอะไรบางอย่างมาช่วยฉันก็คงจะดีนะ บางทีฉันอาจจะยกไม้เท้าที่แม่เอามาให้ฉันก็ได้ แต่เธอบอกว่านี่มันเป็นของคุณปู่นะ ฉันควรที่จะเอามาให้เธอดูก่อนนะ อืม นี่ครับคุณผู้หญิง ใช้นี่นะครับ คุณมอบไม้เท้าให้หญิงแก่ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ แม่ของเธอคงภูมิใจมากเลยถ้าเธอเป็นเด็กดี อ้าว เจ้าหมูขยับตูดของแกได้แล้ว ลาก่อนนะ หลาน หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้นะ ไปเรียบร้อย ไปดีมันดีนะฮะ เจ้ากวาง อืมไปซะละ อืมอีกา เหมือนแม่ฉันเคยบอกว่ามันเป็นตัวพาโชคร้ายอ่ะ อืม ตัวนี้มีทางแฮะ เอ๊ะ เธอเป็นใครน่ะ ตรงนี้มีกล่องด้วย ซึ่งได้เทียน โน้ตเขียนว่ากำแพงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทเหรอ แต่ว่าฉันจะข้ามไปยังไงตรงชื่อ เจ เอฟ นี่คือท่อระบายน้ำ ฉันไม่แข็งแรงพอที่จะ เอาประตูกั้นออก อืม แล้วก็มีลายผีเสื้อแปลกๆ นี่มันวาดถูกวาดด้วยเลือดล่ะ โอ้โห อ่าตรงนี้คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ กลับไปยังทางของเราต่อ นั่น ตรงนั้นมีแอปเปิล เฮ้ย เจ้าลาน้อย สวัสดีเจ้าลา นายมาจากไหนเนี่ย แกดูหิวนะ เออเราต้องไปเอาแอปเปิล แอปเปิลให้เจ้าลาสักนิดนึง โอเค แอปเปิลนี้ดูน่าอร่อยนะ ฉันจะเก็บเอาไว้ละกัน เย้เรียบร้อย อืม เฮ้ย เจ้าลาน้อย อ่า กดนะ อ่า แล้วก็ กด ปึ๊บ อันนี้เจ้าลา กินแอปเปิลนี่นะ อ่า คุณมอบแอปเปิลให้เจ้าลา น่า เอาอีกไหม โอ้ แอปเปิลหมดละ ไปป้ายต่อไป โอ้ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉันเนี่ย เฮ้ย คุณโอเคหรือเปล่า โอ้ ช่วยด้วยได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันเสียทุกๆอย่างไปแล้ว ฉันกำลังขนของอยู่จากนั้นเจ้าลาของฉันก็หนีไปเลย โอ้ ผมเห็นลาคุณอยู่ตรงถนนนะ ดูเขาแค่กลัวนิดหน่อย เจ้านายของฉันต้องโกรธมากแน่ๆเลย เขาตวาดฉันร้อยรอบแล้ว แล้วคุณไม่เจ็บใช่ไหมครับ เด็กน้อยผู้ฉลาดเฉลียว ไม่มีอะไรช่วยฉันได้แล้ว ไร้ประโยชน์ที่ฉันจะไปหามาสเตอร์ เออเออเธอก็แค่เด็กอะนะ เธอคงไม่มีเหรียญสักสองสามเหรียญไหม ผมจะมอบเหรียญของแม่ให้เขาดีไหม ไหนดูซิอันนี้ผมจะให้เหรียญนี้คุณ ฉันขอสองนะขอบคุณ เขาหยิบไปเลยสองอัน เออไม่ไม่ไม่ ผมก็แค่จะให้คุณหนึ่งเหรียญนะ ขอขออีกเหรียญหนึ่งคืนได้ไหม ฮ่าฮ่าเจ้าหนู อ่าฉันไม่มีเวลาเล่นอะนะ ฉันจะคืนเธอทีหลังนะ โอเค โอ้อืมอันนี้คิดไปแล้วทำไมเขาต้องลองลองหยุดหยุดอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจ้าแพ้น้อยแพ้น้อยออกมาออกมา มาไปเฮ้ยไปด้วยดีเจ้าแพ้น้อยหืมไปอะไรสิบห้าเชลโอ้โหอันนี้แพรมีแพรด้วย อะไรเอ่ย แม่น้ำแห่งความตาย อืม ตรงนี้ก็สุดทางเดินแล้วหลุมศพเก่าๆอ่านชื่อไม่ออกแล้ว ศพเก่าๆอ่านชื่อไม่ออก ก็อ่านชื่อไม่ออกแล้ว อืม เหมือนศพนี้ โจเซฟฟราย ฮะ ชื่อนี้ อ้อ อ้าว โดนกาจิก เซฟโซ อ่า หัวฉัน บางทีฉันอาจจะหลับไปก็ได้ มันมืดแล้ว หนาวจัง ฉันควรที่จะกลับบ้านดีกว่า ต้องการกลับบ้านนะ แต่นี่มันก็มืดเกินไป คงดีกว่าที่จะเอาเทียนนี้ไปกับฉันด้วย อืม โหเราโดนกาจิกอย่างมืดเลย แล้ว คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ่อ พี่ชาย เฮ้ยเจ้าหนู ไงเป็นดูน่าสินะเนี่ยอย่าได้เชื่อใจเจ้าแพ้นั่นเลยใช่ไหม เออนี่น่ากลัวเป็นบ้าเลยฉันควรจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ เออไม่ได้ตัวเล็กก็เป็นแล้วเนี่ย ไปเราเรารีบกลับบ้านดีกว่าเราเราเร็วได้แค่นี้เหรออ๋อ ฮะ เฮ้ยนายเป็นตัวอะไร เออเออ เออ อืมคงไม่มีใครตามมาหรอกนะ อืม โอ้โห ไม่ไม่ไม่ เราเราต้องหนีเราต้องหนี ไม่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  มันมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมันเร็วกว่าเราอ่ะ โอ้ ไอ้พ่อ เฮ้ เราควรตามมันหรือกลับบ้านดี